ไลฟ์สดทุกวันเด้อต้องสู้เพราะช่วงนี้มัน ผ่านยากอยู่เนาะต้องพยายาม ถ้าเจอวันแล้วลงได้เดี๋ยวยายจะเข้าไปหาเด้อก็ไปเยี่ยมบ้าน จะบายอับบัวเอาบัว ผัก พยายามพาย รถให้ได้ทุก และขาดจ้ะคือว่าต้องเขียนน่ะ เห็นยังเขาก็ไล่ทดไปเรื่อย คุณยายแก้ว ได้เวลาแล้วกราบสวัสดีขอบคุณ แมวเลยชอนมาเป็นกำลังใจให้ นะคะคุณยายแก้วมณีบ่ลง มันบ่ค่อยได้ละค่ะมันจะเป็นขันข้านเนาะ ถ้ามันขึ้นใหม่เขาก็
ทำการนอนเรื่องมาแล้วแต่ว่าทนายเนี่ยอย่างนี้
ไม่เสีย
ตำรวจแกไม่เคยเอาเนี่ย
เอาไม่เด็กๆเลย
แกไม่เคยเอา
ยายจะขอไปหาลุงได้ก่อนเด้อ ขอบคุณมากๆจ้า
อืม อืม ครับมา มันมาแรงเลย โอ้ย
อีกวันนึงสองเที่ยก็ได้เนาะถ้าจะเก็บพานอยู่ดีพานยากยาก
เที่ยง เร่ง
มากกว่าเป็นนัง
เดี๋ยวกูอิ่มแล้วกินก่อนแล้ว กินแบบนี้ละกิน ข้าวเที่ยงแล้วมีทำนี่ละมีประมาณข้าวมีแซ่บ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 มากเลย แล้วกินยาอรนุชนารดาแล้ว
ไม่เอาแล้วพ่อ
มันได้ขาย100 กว่าบาท
เอาหมดเวลา
มันได้ขาย100 กว่าบาท ตอนแรกขายจะบอกทำเด็กหน่อยนักเรียนอ่ะ ขนาดใส่พริกหามเบ็ดยังกับเผ็ดทุกครั้ง
นักวิชามือนี้บ่ได้ทำงานดีจ้าพี่อรชร
ครึ่งชั่วโมง ไม่เสีย
ตำรวจแกไม่เคยเอาเนี่ย
เอาไม่เด็กๆเลย
แกไม่เคยเอา
จะบอกทำเด็กหน่อยนักเรียนอ่ะ ขนาดใส่พริกหามเบ็ดยังเหลือเผ็ดหาง
ไม่กิน
มันว่าแกไม่เคยเอาเนี่ย
เอาไม่เด็กๆกินเหรอ
แกไม่เคยเอา
พันก็ดีวัน ไหนบอก
เราเคยมีวัน
พันก็ดีวันเนาะ
เป็นเดือนหนาปีเป็นกัน
มาแล้วคุณยายแก้วมณี
เพลงบอลไหม
กำลังกับ
ยังไม่ได้กินเลย ลูกค้าสั่งยำกับหมูปั่น อุ้ยยังไม่ได้กินเลยอ่ะสองคนแม่
คุณแม่รชรยินดีที่ได้รู้จัก
เมื่อย เมื่อยโตคือว่าหรอกเลย
ตังยี่จึงหาเหรียญกัน
กินแล้วกัน
คุณแม่ อรชรมาศบุตรกำลังรับชม
กำลังเบิ่งคลิปแล้ว
นั่นบ่ มาคุณแม่อรชรกินข้าวเที่ยงน้ำยาแจ๋ว ตัวเมียใส่ชื่อให้บรรลุเป็นตัวผู้ ฮะ ให้เอาน้องให้เอาน้อง อย่าไปทำน้องนะ เสือนำได้ พ่อกินได้เสือหรือแกอะไร แกอยากกินปูเนาะเขา ตำปู
เป็นเดือนหนาปีเป็นกัน
มาแล้วคุณยายแก้วมณี
เพลงบอลไหม
กำลังกับถ่ายแล้วจด เอาน้องไหมน้องอ่ะ เอาน้องน้อยบ่ เอา
ต่อบาทแค่ปวด
ก็บอกไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ง่ายไม่เหรอ
เอา ทำอะไรล่ะไปบุญ
ลูกค้ามาเอายำได้มาเอาผู้ใดเอามา
ทำไมรุนทำเก็บอะไรเลย
ที่มันพอ
นาราดากำลังรับชม แม่ว่าชวนมาบุกเก็บแปบบ่จ้า สองจ้า อยากกินบัว
ฝนตกแล้ว
ทำหาจะผลอะไรเนี่ย อ้าว
ไม่อยากสื่อสารเท่าเนาะ มันบ่ต้องถึงผ้าเฮา
พัชรีวันแล้วลงไล่เดี๋ยวยายจะเข้าไปหาเลยก็ไปเยี่ยมบ้าน แถวงำ จำปูกับผมแถวงำน้ำเพิ่นหรอกแถวมีเหลี่ยมเดียว
เขาเนี่ยหาที่เล่าอยู่ก็ได้กิน
โอเค
ใส่ ข้านั่งกินเนี่ยตั้งไงล่ะนี่ เมื่อย เมื่อยโตคือว่าหรอกเลย
ตั้ง25เหรียญกัน
กินแล้วกัน ครับมา ทำไมแรงเลย โอ้ย
แม่อรชร คุณยายแก้ว คุณพัชรีวัน แม่อรชรวรนุช
มันโต ทางสองมันมาปรับขึ้นใน
ให้ทอดผลเบิ่งแต่คุณยายเพื่อว่าบทการมองเห็นเนาะ ถ้าบ่ค่อยเห็นท่ายุนหรอกก็ล่องเมืองบ้างก็ มันเปิดรักบางปู
บ่มีแจงเตือนไม่ได้อะไรสุด
บ่นัดก็ไว้น้ำเพิ่นว่านี่แม่โอ้ยยายเจ้าก็ได้ ทุกคนที่มารับชมคุณยายเจ้าเนาะขอให้ทุกคนมันหมานเฮงๆปังๆเลยจ้ะเด้อเพื่อนๆสวัสดีจ้า แล้วว่าสิเฮ็ดอันหน้าบ้านเนาะว่าสิเฮ็ดหัวดอกไม้ไง ว่างๆ
ไม่ได้ทำไม่ได้
เป็น
ไปเมื่อยเขานั่ง
ข้างในเนาะไปดูข้างใน ข้างในจะมีเก็บของพูน
โตคือว่า
แล้วมันนี่เนาะ
มันบ่หน่อยแล้ว มันคืออย่างอื่นเนาะ
บัดนี้คุณยายเจ้าก็จะลงไล่เนาะได้เวลาแล้วเนาะบัดนี้ คุณยายเจ้ากับสวัสดีจ้า
อะไรว่าจบ
อรชร พยายามพาย รถให้ได้ทุก และขาดจ้ะคือว่าต้องเขียนน่ะ เห็นยังเขาก็ได้ทดไปเรื่อย เรียบดุ้งทำเรียบ
อะไรวะจบ
ชน
ถ้ายังกินตอนฟองมันลุกๆเลย
นั่งรับ
เจ้าค่ะข่อยว่าไปโรงเรียน
ไปบุญ ไปบุญ นาที
ได้บ่ได้อยู่มันก็จะครึ่งจักไอ้ครึ่งชั่วโมงเก่าเนาะ แล้ว ถ้าบ่เห็นเจ้าของก็บ่เพิ่นเห็นเฮาเนี่ยเนาะเพิ่นบ่เห็นเฮาบ่ดันเฮาเนี่ย ก็ยายแก้ว ค่ะ คุณยายแก้วสาธุค่ะมันหมานเด้อจ้า จ้าคุณยายแก้วเดี๋ยวตาม นารดากำลังรับชม แม่ว่าส่วนมากลูกเจ็บแซ่บบ่จ้า สองจ้ากันไม่อันบอก บ่ได้